สวัสดีค่ะ วันนี้ M Testimonial ของเรามาอยู่กันที่ K Stadium ซึ่งเป็นบริเวณสำหรับกิจกรรมของบริษัทกสิกร Business เทคโนโลยีกรุ๊ปหรือ KBTG ค่ะ เป็นงานเปิดตัว Comnovation ครั้งที่ หนึ่ง ที่รวบรวมไอเดียและ Innovation ใหม่ๆ ของพนักงานใน KBTG เพื่อนำไปพัฒนา Product และบริการให้สอดคล้องตามทิศทางขององค์กร เรามาดูบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ งานนี้เกิดขึ้นได้เพราะ KBTG ต้องการนำ private cloud มาใช้ภายในองค์กร เพื่อให้พนักงานที่มีไอเดียใหม่ๆ สามารถต่อยอดความคิดได้เต็มที่ ซึ่ง MFEC มีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านคลาวด์พร้อมให้การช่วยเหลือจนโครงการนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วทาง KBTG พูดถึง MFEC อย่างไรบ้างนะ
คืออยากจะได้ cloud ที่มันถูกเร็วแล้วก็ดีใช้ง่ายนะครับ ก็มานั่งคิดว่าไอ้ cloud เนี่ย Product มันก็มีมากมายในท้องตลาดนะครับ แต่ว่าเราอยากจะได้อะไรที่มันถูกเนี่ยมันต้องเป็น Open Source นะครับ เร็วก็คือต้องสามารถที่จะ develop แล้วก็แก้ไขอะไรได้เองนะครับ ดีใช้ง่ายก็คือว่าเราต้องมีแค่ไม่กี่หน้าจอใช้หลักการ minimalist ก็เลยลองมาคุยกับทีมงานนะครับ ก็คุยกับทีมงานของ MFEC ด้วย private cloud ตัวนี้ KBTG Cloud ตัวนี้ก็มาช่วยให้ user เนี่ยสามารถที่จะมี cloud ใช้ได้ภายในเวลาแค่ ห้า นาที ที่เลือก MFEC เข้ามาช่วยในงาน cloud เนี่ยนะครับ จริงๆไม่ไม่ไม่เรียกว่าเลือกนะครับ เพราะว่าจริงๆ เราเป็น partner กันอยู่ทำงานด้วยกันมาหลายปีแล้วนะครับ พอเรานึกถึง cloud เนี่ยเราก็นึกถึงเพื่อนเราก่อนเลยนะครับว่าเอ้ย MFEC ที่เราทำงานด้วยกันมานานเนี่ยเฮ้ยมี specialist เรื่อง cloud ไหมเออลองมาหาลองหาคนที่อยู่ใน MFEC มาช่วยกันทำงานก่อนนะครับ ก็ทางทางทีม MFEC ก็ปรากฏว่ามีคนที่เชี่ยวชาญตรงนี้พอดีเลยนะครับ ก็เลยมาร่วมงานกัน แล้วก็ถือว่าเป็นทีมที่ที่ดีมากนะครับทำงานกันรวดเร็ว เดือนเดียวก็ได้ของออกมาใช้ละนะครับ ก็ต้องขอบคุณ MFEC มากครับ
คราวนี้เรามาฟังความรู้สึกของคน MFEC ที่ทำงานโปรเจกต์นี้กันค่ะ
ด้วย requirement ของโปรเจกต์นี้ครับ ได้โจทย์มาบอกว่ามี Infra ที่เป็นแพลตฟอร์มที่เป็น VMware มี Infra แพลตฟอร์มที่เป็น Public Cloud นะครับ อุปสรรคที่เจอก็คือเวลานะครับ ค่อนข้างสั้นมากได้รับโจทย์มาใช้เวลาแค่ประมาณ สอง สัปดาห์ ซึ่งจะต้องไปหาศึกษาเทคโนโลยี ไม่ว่าจะในส่วนของตัว Cloud Portal นะครับ โชคดีที่ได้ทีมงานที่มีศักยภาพนะครับ มีทีมงานที่เชี่ยวชาญทางด้าน Infra แล้วก็ทีมงานที่เชี่ยวชาญทางด้านการพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่พัฒนาตัว Cloud Portal ตัวนี้ขึ้นมา ให้ตอบสนองได้ตามความต้องการในเวลาที่สั้นมากอันนี้ครับ
เรารวมกลุ่มคนที่มี Certificate ทั้ง VMware Open Source ที่เป็น Red Hat ตัว Amazon Web Service นั้นวันนี้เองเนี่ยไม่ว่าการมาของกระแสเทคโนโลยีใดก็ตาม MFEC มีความพร้อมที่จะรองรับเทคโนโลยีพวกนี้ได้ ที่มาของทีม Cloud ของ MFEC ก็เช่นเดียวกันครับ เรารวบรวมคนเก่งจากหลายทีม มารวมตัวให้เป็นทีม Cloud Computing ที่จะให้บริการสำหรับทุกคนครับ
ภารกิจของ M Testimonial ครั้งต่อไปจะเป็นลูกค้าท่านใด สามารถติดตามรับชมได้ทาง MFEC Channel นะคะ